บัดนี้ คลิปวิดีโอใหม่ได้เข้าสู่ช่อง YouTube นายช่าง เกมเมอร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปขอเชิญ intro ขึ้นสู่ยอดเสาครับ สวัสดีครับสำหรับ ช่างกองกลางช่างใหม่นะฮะ ผมจะมาแนะนำ เอกสารเบื้องต้นนะฮะที่เราจะได้จาก ทางสายสำรวจ ก็คือช่างเดินนะฮะว่าเราจะได้อะไรบ้าง นะครับในคลิปนี้ เริ่มต้นกันเลยนะฮะคือ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนั่นก็คือ เราต้องทราบก่อนว่าการให้ข้างเคียงของช่างเดินนั้นเป็นอย่างไรนะฮะประสบการณ์จากที่เราเคยเป็นกองกลางทะเบียนมาเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะฮะหนึ่งเลยที่เราจะได้จากช่างเดินนะฮะ คือเนี่ยฮะเชนอันนี้เขาเรียกว่าเชนนะครับ เป็นเชน ก็คือรูปแผนที่คร่าวๆที่ช่างเดินเขาได้ทำขึ้นมานะฮะในการที่เขาตอนที่เขารังวัดนะฮะ เพื่อที่จะส่งให้กับช่างโยงในการทำรูปแผนในการโยงยึดทำรูปแผนที่ต่อไปแล้วก็เอาให้สอบสวนเพื่อเวลาเอาไปสอบนะฮะเวลาเราเช็คข้างเคียงเราจะได้เช็คได้แล้วเขาก็จะเอามาให้เรานะฮะซึ่งเป็นกองกลางเนี่ยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราก็จะเห็นนั่นก็คือจะมีเลขที่ดินนะฮะ ตรงเนี้ยก็จะมีเลขที่ดินนะฮะมีเลขสมมุตินะครับที่เราจะเห็นนะฮะเนี่ยเราก็จะได้มีเลขสมมุติ แล้วก็เลขที่ดิน แล้วก็มีเนื้อที่ นะครับเนื้อที่คร่าวๆที่เขา อาจจะเป็นเนื้อที่เดิมก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นเนื้อที่ ที่ ได้มาจาก หน้างานนะฮะที่เขาคำนวณได้คร่าวๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้สิ่งแรก นะฮะเลขสมมุติอย่างที่สองนะฮะที่เขาจะให้เรานั่นก็คือตัวนี้นะฮะ นี่คือรว.40 นะครับรว.40 รว.40 จะประกอบด้วยอะไรบ้างก็รว.40 ข้อมูลในเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้อง ได้นะฮะแล้วเราก็ต้องรู้สิ่งแรกที่เราต้องเช็คก่อนคือหนึ่งแหละมันเป็นงานสอบเขตหรืองานออกโฉนดนะฮะในที่เนี้ยอันนี้มันเป็นงานออกโฉนดถ้าเป็นงานสอบเขต นะฮะเอกสารหรือหนังสือเดิมเนี่ยจะเป็นเขียนคำว่าโฉนดที่ดินแต่เนี่ยมันเป็นนส3กนั่นก็คือเป็นงานออกโฉนดสิ่งต่อไปที่เราจะต้องดูคือเลขสมมุติฮะเลขสมมุติเนี่ย ช่างทานระวางมาหรือยังถ้าช่างทานระวางมาแล้วช่างจะขีด นะฮะขีด ค่าเลขสมมุติออกแล้วก็ใส่เป็นเลขที่ดินมานะฮะในส่วนของงานสอบเขตก็จะเป็นเหมือนกันนะครับงานออกโฉนดก็เป็นเหมือนกันดูตรงนี้นะฮะว่าเลขที่ดินกับเลขสมมุติเนี่ย มันไปคล้ายกับเชนที่ เราได้มาไหมนะฮะอันนี้คือเชนเรานะฮะเชนเราก็คือเลข ตัวอย่างก็คือเลขสมมุติ247นะครับ เลขที่ดิน1นะฮะ ใน รว9รว40เราก็จะมี เลขสมมุติเป็น247ถูกไหมฮะแล้วก็เลขที่ดินเป็น1แสดงว่าข้อมูลตรงกันแล้วอย่างที่2ที่เราจะต้องดูก็คือตัวระวางครับระวางเขาให้มาถูกไหมคำว่าถูกหรือไม่ถูกนั้นนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเช็คได้ก็คือดูในเนื้อดูในเรื่องนะฮะว่าโฉนดเดิม หรือถ้าเกิดเป็นงานสอบเขตก็เราไปดูโฉนดเดิมแต่ถ้าไปดู งานออกโฉนดเนี่ยก็ต้องอาศัยดูในเนื้อเรื่องนะฮะเนื้องานว่าเขาให้ ถูกต้องตามในเรื่องไหมนะครับอย่างที่3ที่ดูก็คือข้างเคียงนะครับเนี่ยสังเกตข้างเคียงข้างเคียง ตัวแรกนะครับออ่างก็คือทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออก จดอะไรถูกไหม ในที่นี้ ทิศตะวันออกเป็นทางสาธารณประโยชน์เราก็มาดูฮะในเชนถูกต้องไหมที่ทิศตะวันออก เป็นทางสาธารณประโยชน์เป็นทางสาธารณประโยชน์ นะครับ ทิศตะวันออกเป็นทางสาธารณประโยชน์ ถูกต่อไปเราก็มาดู ทิศตะวันตกทิศตะวันตกนะฮะคือตัวเนี้ยเราก็มาดูทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกเป็นนส3นะครับนส3ก เราก็มาดูนะฮะว่าในเชนเราทิศตะวันตกเราเป็นนส3กไหมเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเป็นนส3ก ทิศตะวันตกมีข้างเคียงอยู่2แปลงนะฮะถูกไหม ถูกต้องไหมฮะ <coughs> มี1มี671 617แล้วก็618ถูกต้องไหมเราก็มาดูครับทีนี้617 618อันถูกต้อง นะครับสิ่งที่เราจะต้องเช็คก็เช็คให้มันครบมาฮะว่ามันครบไหม นะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่เราจะได้จาก ช่างเดิน นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ จากสายสำรวจนั่นก็คือ เขาเรียกว่าไฟล์งานนะฮะไฟล์งานที่เราจะได้จาก ช่างโยง นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดู ครับเรามาดู ไฟล์ งานนะครับหรือไฟล์รูปแปลงที่ทางช่างโยงนะครับส่งมาให้ก็จะเป็นลักษณะเป็นไฟล์XML นะครับ เนี่ยเป็นไฟล์ XML นะครับ สังเกตนะฮะว่า ช่างโยงเขาก็จะตั้งชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหรือถ้าไม่ตั้งชื่อเราก็ควรจะตั้งชื่อหรือตั้งเป็นลำดับที่เรา รู้แล้วว่าไอเนี่ยเป็นตัวล่าสุดนะฮะทางที่ดีในการทำงานของช่างโยง แล้วก็ กองกลางช่างนะครับควรที่จะส่งไฟล์นะครับ ก็คือส่งไฟล์สลับกัน นะฮะเตะลูกบอลไปมานะฮะเช่น ช่างโยงเสร็จแล้วขึ้นรูปเสร็จแล้วส่งงานให้กองกลางช่างกองกลางช่างทำเสร็จแล้วก็โยนกลับไปหรือระหว่างนั้นถ้าเกิดว่ากองกลางช่าง หรือช่างโยงก็แล้วแต่ต้องการไฟล์นั้นด่วนเราควรจะบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าต้องการทำงานให้อีกฝ่ายหยุดการทำงานหรือไม่ก็ทำการตกลงกันนะฮะว่าอาจจะให้หยุดตรงนี้แต่ว่าก็ทำต่อได้พอได้ไฟล์ ตัวล่าสุดกลับมาก็เอากลับไปแก้อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละสายสำรวจนะฮะไฟล์ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ฮะเป็นไฟล์ XML นะฮะเป็นไฟล์ XML ต่อไปผมก็จะมา สอนวิธีการนำไฟล์ เนี่ยไฟล์งานนะฮะไฟล์รูปแปลงเข้าโปรแกรม ก็คือโปรแกรมที่เราจะใช้ในการทำงาน ของ ช่าง กองงานช่างนั่นก็คือโปรแกรม DOLCAD นะครับ ก็ นี่ฮะเปิดมาหน้าตา เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้เราก็จะ นำเข้าข้อมูลนะฮะ โดย มีอยู่2วิธีนะฮะคือวิธีแรกที่ผมใช้นะคือจับไฟล์ตัวนี้นะฮะเนี่ยจับไฟล์งานนะครับ คลิกค้างไว้ฮะ คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากลงไป เห็นไหมฮะแล้วก็ลากลงไปเลย เนี่ยลากลงไป แบบนี้ นะครับ ลากลงไปเลยเดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้คือวิธีแรกในการเอาไฟล์เข้านะฮะ รอสักครู่ฮะ ถ้าเกิดเป็นไฟล์ใหญ่นะฮะ การนำเข้าก็จะช้านิดนึงนะฮะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราสู้ทีเนี้ยผมลงอันนี้คือวิธีที่หนึ่งคือการจับไฟล์นะฮะคลิก ซ้าย นะฮะค้างไว้ที่ไฟล์แล้วก็จับลาก เข้าโปรแกรมเลย อันนี้คือวิธีการนำเข้าแบบที่หนึ่ง นะฮะ วิธีนำเข้าแบบที่หนึ่ง นะครับ วิธีนำเข้าแบบที่หนึ่งต่อไปวิธีนำเข้าแบบที่สองและผมเป็นวิธีที่ผมจะแนะนำด้วยว่าควรจะใช้วิธีนี้นะฮะเป็นหลักนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าเกิดว่าเรานำไฟล์เข้ามาแล้วปรากฏว่ามีการแก้ไขแล้วไฟล์นี้ผิดพลาดเราจะทำอย่างไรเรามาที่ตรงนี้ฮะ เรามาที่ ตัวคำสั่งนี้เห็นไหมฮะ คำสั่งนี้คือคำสั่งลบคิวงานครับคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ คลิกเข้าไปหนึ่งทีเสร็จแล้วเห็นไหมฮะหน้าจอ ก็จะขึ้นมาถามว่าเราจะลบคิวงานลบรายการคำนวณหรือปิดในที่นี้การลบคิวงานคือลบทั้งหมดครับลบรายการคำนวณคือจะลบ คือผมแนะนำให้กดนี่ฮะลบคิวงานไปเลย นะครับงานก็จะหายไป เนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับ โอเค วิธีที่เราจะนำเข้าและผมแนะนำให้ใช้เป็นหลักเลยก็คือวิธีนี้ฮะ ไปที่คำว่าเห็นไหมฮะ นำเข้าและส่งออกครับ นำเข้าและส่งออกคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ นำเข้าและส่งออกจะ นำเข้าและส่งออกนะครับ นำเข้าและส่งออกจะอยู่ใน แถบของเมนูหลักนะครับแล้วเราก็มาที่ นำเข้าส่งออกคลิกหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วเรามาดูครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บมันจะมีตรงนี้นะฮะวันรับเรื่อง วันรับเรื่องเราก็ตั้งเป็นวันนี้เลยนะฮะวันล่าสุดวันปัจจุบันเลย คลิกเข้าไปเสร็จแล้วคลิกตรงเห็นไหมฮะคลิกตรงเนี้ยที่เป็นรูปปฏิทินเสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ วันนี้คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันเสร็จแล้วลำดับเรื่อง ก็คือเป็นชื่อเรื่องนะฮะว่าเราจะตั้งเป็นอะไรถ้าช่างเขาตั้งชื่อถูกต้องเรียบร้อยเราก็ก๊อปตามช่างก็ได้หรือถ้าเราจะเอาเข้าใจตามเรานะ อาจจะอย่างเช่นเป็นสมมติว่าเป็นสายหนึ่งใช่ไหมเราก็พิมพ์ว่าสายหนึ่ง เป็น ไอเนี่ยมันจะจำกัดฮะเราอาจจะเป็นซอหนึ่ง ซอหนึ่ง อย่างเงี้ยแล้วเราก็ กดไปที่คำว่า เนี่ยฮะนำเข้าข้อมูล พอนำเข้าข้อคลิกนำเข้าข้อมูลเสร็จปุ๊บ ตัว โปรแกรมก็จะให้เราไปเลือกว่าไอ ตัวงานเรามันอยู่ที่ไหนนะฮะ งานเราอยู่ที่ไหนเราเซฟไว้ที่ไหนเราก็ต้องจำ ไว้ให้ได้นะฮะ ในที่นี้ผมเก็บไว้ในไดดีฮะผมก็ตั้งโฟลเดอร์ผมไป นะครับ ผมขออนุญาตหาสักครู่ ก็จะเป็น สายหนึ่ง แบบนี้นะฮะผมก็จะมาเลือกตัวไฟล์งานผม นะครับผมก็จะมาเลือกไฟล์งานผมก็คือตัวเนี้ย ham04 นะครับ แล้วผมก็จะมากด ตรงนี้ครับ Open ครับ มันก็จะ มีหน้าต่างขึ้นมาถาม ให้เราคลิกที่คำว่า DOLCAD เห็นไหมฮะ คลิกเข้าไปครับแล้วก็รอ ตัวเนี้ย ทำไมถึงให้ทำอย่างเงี้ยเวลาเราทำอย่างเงี้ยปุ๊บเวลาเราค้นหางาน นะครับชื่องานเราจะเรียงลำดับจากวัน เขาเรียกว่าวันปัจจุบันไปหาอดีตนะฮะในที่นี้เราเรียบร้อยแล้วนำข้อมูลเข้ามาเราลองดูซิว่าข้อมูลเราเข้ามาหรือยังโดยการกดปิดนะฮะรอสักครู่นะฮะ โปรแกรมก็กำลังโหลด นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นงานเราแล้ว นะฮะ เห็นไหมฮะงานเรามาแล้ว นะครับเราก็ เช็คนะฮะว่าถูกต้องไหมใช่ไฟล์ตัวนี้หรือเปล่า เบื้องต้นผมเช็คเรียบร้อยแล้วสมมติว่าผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าถูกต้องทีเนี้ยเราจะมาหาถ้าสมมุติว่าเราปิดงานล่ะเราทำไง นะครับเราจะหาไฟล์อื่นเราจะหายังไงหรือเราจะหาไฟล์นี้เราทำยังไงเรามาที่นี้ฮะเห็นไหมฮะ คำสั่งนี้นะฮะ ค้นหางานนะฮะอยู่ในหมวดของเมนูหลักนะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ ค้นหางานเสร็จแล้วเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างตัวนี้ ไม่ต้องอะไรมากฮะถ้าเราทำตามวิธีเมื่อสักครู่นี้นะฮะเรามากดที่ค้นหาได้เลย ปรากฏว่า เขาก็จะหา นะครับงาน ตัวล่าสุดของเรา นั่นก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะส1ของเราแต่ตัวนี้ทำไมมันถึงไปไกลเพราะว่าหนึ่งแหละบางงานเราต้องการอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับงานเขาจะเรียงตามวันที่นะฮะ วันที่ ปัจจุบันคือวันที่30เดือน10 63แต่นี่มันเป็นไฟล์เก่านะฮะที่เราต้องการทำให้มันแตกต่างอย่างเงี้ยเราก็ตั้ง วันไกลๆไปนะฮะมันก็จะเป็นลำดับแรกให้เรานะฮะวิธีการนี้ก็คือเราจะเห็นแบบนี้เห็นไหมฮะ วิธีการที่เราจะใช้ไฟล์ตัวไหนก็แล้วแต่สมมติว่าผมต้องการเปิดไฟล์ ตัวนี้นะครับ เราก็กดแค่ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะโหลดข้อมูลตัว ไฟล์ตัวนี้ นะครับก็คือไฟล์ ni2 นนรัง นะครับ รอสักครู่ ไฟล์นนรัง ni2 ก็มาแล้วอันนี้เป็นวิธีการนำเข้าไฟล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว พักไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไป EP ต่อไปผมก็จะมาสอนการ ขึ้นรูปไม่ใช่ขึ้นรูปคือการเตรียมที่เราจะพล็อต รว9นะครับว่าจะทำอย่างไร